ฉันบอกหลายครั้งแล้วว่าอย่าไปข้างนอกคนเดียว เดี๋ยวจะเจ้าเอ๋กับปีศาจเข้าให้นะ นะ ไม่ฟังซะด้วย ฉันตามไปด้วยก็แล้วกัน นี่เราก็เดินกันมานานแล้วนะ ยังไม่ถึงอีกเหรอ
หยุดพูดได้ไหมฉันรำคาญใกล้จะถึงแล้วละ ใช่เด็กจริงๆด้วย ดูนี่สิ เด็กคนนี้ช่างน่ารักจริงๆเลย กลับบ้านด้วยกันนะเจ้าหนู
13 ปีผ่านไป
มู่ฉินเอ้ย ตื่นหรือยัง นี่มันก็สายแล้วนะ ยังไม่ตื่นอีกเหรอ ตื่นได้แล้ว
<laughs> คุณยาย ผมอยู่นี่ครับ <laughs> อรุณสวัสดิ์นะครับคุณยาย ผมไปก่อนแล้วนะ
มู่ฉินเอ้ย ระวังตัวด้วยนะ อย่าไปไกลล่ะ เด็กคนนี้ไม่รู้ว่าใครทอดทิ้งเขาไว้เพียงลำพัง แต่ก็ช่างเถอะนะ นี่ก็ผ่านมาตั้งหลายปีแล้ว เขาเติบโตได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าโชคดี เมื่อเขายังเด็ก เขาถูกปกป้องด้วยหยกชิ้นหนึ่ง หยกชิ้นนั้นสลักตัวอักษรไว้ พวกเราจึงตั้งชื่อให้เขาว่ามู่ฉิน และเด็กคนนี้ก็ยังเป็นที่ชื่นชอบของหมู่บ้านเราด้วย นี่ก็ใกล้จะมืดแล้ว ทำไมป่านนี้ยังไม่กลับมาอีกนะ
อ๋อ ใกล้จะมืดแล้ว เอ้ย เจ้าวัว เรากลับกันเถอะนะ
มู่ฉิน ช่วยฉันด้วย
เอ๊ะ เสียงใครน่ะ มาจากที่ไหน
ฉันเอง นายขี่หลังฉันอยู่ไง
โห เสียงมาจากเจ้าเองเหรอ
ใช่
แล้วจะให้ฉันช่วยเรื่องอะไรล่ะ
ช่วยจัดการกับผิวของฉันให้ที
แต่ว่า
เมตตาฉันเถอะนะ ช่วยฉันด้วยเถอะนะ
ก็ได้
ว่ายังไง พ่อหนุ่มน้อย ขอบคุณมากนะ ที่ปล่อยฉันออกมาน่ะ เธอน่ะ น่ากินมากเลยนะ รู้ไหมว่า10 ปีที่ผ่านมา ฉันไม่เคยได้กินเนื้อสักครั้งเลย ในเมื่อเธอก็เคยกินนมของฉัน ฉันขอกินเนื้อเธอบ้างแล้วนะ ตายซะเถอะ
อ๋อ
เอ๊ะ
แกนปาร์ค
对这个世界，如果你有太多的抱怨，跌倒了就不敢继续往前走。为什么人要这么的脆弱堕落？请你打开电视看看，多少人为生命在努力，勇敢的走下去。我们是不是该知足，珍惜一切，就算没有拥有？还记得你说家是唯一的城堡，随着稻香河流继续奔跑，微微笑。小时候的梦我知道。不要哭，让萤火虫带着你逃跑。乡间的歌谣，永远的依靠。回家吧，回到最初的美好。不要这么容易就想放弃，就像我说的，追不到的梦想换个梦不就得了？为自己的人生先上色，先把爱涂上喜欢的颜色。笑一个吧，功成名就不是目的，让自己快乐快乐，这才叫做意义。童年的纸飞机，现在终于飞回我手里。所谓的那快乐，赤脚在田里追蜻蜓，追到累了，偷摘水果被蜜蜂给叮到怕了，谁在偷笑呢？我靠着稻草人，吹着风，唱着歌，睡着了。午后吉他在虫鸣中更清脆，阳光洒在路上就不怕心碎，珍惜一切，就算没有拥有。还记得你说家是唯一的城堡，随着稻香河流继续奔跑，微微笑。小时候的梦我知道。不要哭，让萤火虫带着你逃跑。乡间的歌谣，永远的依靠。回家吧，回到最初的美好。还记得你说家是唯一的城堡，随着稻香河流继续奔跑，微微笑。小时候的梦我知道。不要哭，让萤火虫带着你逃跑。乡间的歌谣，永远的依靠。
回家吧，回到最初的美好。